สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูเมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหน่วยของเล่นของใช้นะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปดูในภาพกันเลยค่ะ ของเล่น เป็นของที่ใช้ไว้เล่นเพื่อความสนุกสนานและเพลิดเพลิน เป็นการฝึกสมอง ฝึกอวัยวะต่างๆของร่างกาย ภาพตัวอย่างของเล่นนะคะ ภาพที่หนึ่ง ลูกฟุตบอล ภาพที่สอง ไม้บล็อก ภาพที่สาม ตุ๊กตา และภาพที่สี่ หุ่นยนต์ค่ะ ของใช้ คือสิ่งของต่างๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน สร้างขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวก ภาพตัวอย่างของใช้ หนึ่ง กระเป๋า สอง รองเท้า สาม แก้วน้ำ สี่ ดินสอ ต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนทายดูนะคะ อ่านักเรียนดูสิคะว่า ภาพในตัวอย่างนี้คือภาพของอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพของลูกฟุตบอลนะคะ แล้วนักเรียนทราบไหมว่า เป็นของเล่นหรือของใช้นะ ถูกต้องค่ะ ลูกบอลนะคะ เป็นของเล่นค่ะ เด็กๆดูภาพนี้ต่อไปนะคะ เป็นภาพของอะไรคะ กระเป๋าถูกต้องแล้วค่ะ แล้วมันเป็นของเล่นหรือของใช้นะ ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นของใช้ค่ะ ภาพสุดท้ายของเรานะคะ นักเรียนลองดูสิคะ เป็นภาพอะไรเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ เป็นภาพของแก้วน้ำนะคะ แล้วมันเป็นของเล่นหรือของใช้คะ ถูกต้องค่ะ มันเป็นของใช้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ในหน่วยของเล่นของใช้เรานะคะ ก็จบลงไปด้วยดีแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนเช่นเดิมนะคะ คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร ฝากนักเรียนติดตามให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ